สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสรุปรายละเอียดนะคะสำหรับการลงทะเบียนเที่ยวปันสุข เราไปเที่ยวกันจำกัดอายุเปิดวิธีการรับเงิน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับเที่ยวปันสุขนะคะ สรุปลงทะเบียนเที่ยวปันสุขเราไปเที่ยวกันจำนวนจำกัดนะคะสำหรับบุคคลทั่วไป ซึ่งรัฐบาลเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ที่รัฐบาลจะช่วยจ่ายค่าที่พักค่าเดินทางนะคะ ซึ่งจากกรณีครม.อนุมัติเที่ยวปันสุข ช่วยจ่ายค่าโรงแรม ค่าเครื่องบินให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศช่วยเหลือผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา สี่ เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับ สาม แพ็กเกจก็จะประกอบไปด้วย แพ็กเกจกำลังใจ ตอบแทนบุคลากรแนวหน้าในการรับมือโควิด สิบเก้า โดยให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าอสมนะคะ และก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่ารพสตนั่นเองค่ะ สำหรับกำหนดเงื่อนไขนะคะ ก็คือจะให้ได้รับสิทธิพิเศษเดินทางท่องเที่ยวฟรี ผ่านบริษัทนำเที่ยว สองวัน หนึ่งคืน และก็รัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ สองพัน บาทต่อคนนะคะ อันนี้สำหรับอสมและก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะ สำหรับแพ็กเกจต่อมาก็คือแพ็กเกจที่สองนะคะ เราไปเที่ยวกัน อันนี้สำหรับบุคคลทั่วไป โดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าโรงแรม ค่าที่พักในลักษณะรวมจ่ายจำนวน ห้า ล้านคืนนะคะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าห้องพักแต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนนะคะ นอกจากนี้ยังสนับสนุนค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายสถานที่ท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการ โดยททท.จะแจ้งรายชื่อแก่ธนาคารกรุงไทยจำนวน หกร้อย บาทต่อห้องต่อคืนนะคะ สำหรับเงื่อนไขนะคะก็คือผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ต้องเป็นคนไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะและก็ต้องเลือกใช้แพ็กเกจในจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่จังหวัดในทะเบียนบ้านของประชาชนจองที่พักนะคะ ก็คือหากเราอยู่จังหวัดอุบลราชธานี เราไม่สามารถไปพักหรือไปเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีได้ แต่สามารถเดินทางไป ต่างจังหวัดได้นะคะ ก็อาจจะเป็นมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธรนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงประมาณนี้นะคะ สำหรับแพ็กเกจสุดท้ายนะคะ ก็คือเที่ยวปันสุข สำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ เพื่อสนับสนุนการเดินทางของประชาชนจำนวนไม่น้อยกว่า สอง ล้านคนนะคะ โดยจะจำหน่ายบัตรโดยสารด้านการท่องเที่ยว สาม กลุ่มนะคะ ก็คือได้แก่สายการบินในประเทศ รถขนส่งไม่ประจำทางข้ามจังหวัดนะคะ และก็รถเช่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือจ่ายเพียง สองพันห้าร้อย บาท ในการซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับในจังหวัดเดียว กับที่ซื้อแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันนะคะ สำหรับเงื่อนไขนะคะ ก็คือผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ต้องเป็นคนไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ทั้งนี้แพ็กเกจดังกล่าวจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอรับบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ และก็นำมาเป็นส่วนลดซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนในภายหลังนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดลงทะเบียนนะคะ แต่ว่าก็มีการผ่านคณะรัฐมนตรีอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็เป็น สาม แพ็กเกจนะคะ ก็คือแพ็กเกจที่หนึ่งกำลังใจ แพ็กเกจที่สองเที่ยวปันสุข แพ็กเกจที่สามเราไปเที่ยวกันนะคะ สำหรับแพ็กเกจกำลังใจก็จะเป็นของอสม และก็เจ้าหน้าที่รพสตนะคะ สำหรับแพ็กเกจที่สองและสามก็คือเที่ยวปันสุขเราไปเที่ยวกันนี้ก็คือสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ก็ใครอยากจะไปเที่ยวแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนได้นะคะ แต่จะเปิดให้บริการลงทะเบียนตอนไหนเดี๋ยวเราจะรอติดตามกันนะคะ ก็คือน่าจะสามารถลงได้เร็วๆนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาสรุปรายละเอียดการลงทะเบียนเที่ยวปันสุขเราไปเที่ยวกันนะคะ ซึ่งจำกัดอายุก็คือต้องเป็นต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ